เกมเริ่มแล้ว ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มัน หมู่บ้านริมทะเลสาบ ตรงข้างหน้ามีเครื่องปั่น เดี๋ยวฉันขอไปปั่นไฟก่อนละกัน เกลียดเสียงมาก เจ้าของช่องเนี่ยห่างหายจากการลงเกมไปประมาณ2อาทิตย์เลยมั้ง ถ้าเกิดจะไม่ผิดไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นานขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่ได้ดูอะไรเลย มาดูกันว่าตานี้เราจะเจอผีอะไร ผีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ยหากูปั่นจนโอ้ย ผีมันจะออกมาได้หรือยังฮะ นี่ปั่นจนอันนี้จะไหม้เนี่ยปั่นจนตะคริวจะกินมือไว้ ไม่อาย อะไรอ่ะตัวอะไรวะโอ้พี่ขาวดำ ขาวดำอย่านะอย่าทำเพื่อน อย่า บอกให้เรากันให้เพื่อน ขาวดำตามมาปะวะ โอเคจ้านี่แน่ปล่อยควันมหาปลัย ไปแล้วไปเลยไปแล้วอ้าวมันว้ามานี่อ้าควันกูไม่มีประโยชน์เลยทีนี้ เพื่อนแข็งใจเอาไว้เราบอกให้ ว้ายมันบิงอ้ามันบิง เฮ้ยผีตัวนี้มันกินปลาว้ายว้ายอย่าอย่าอย่าอ้ายงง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 อะดีงงอะดีเว้ยเว้ยเว้ยอ้าวเหี้ยชิบหายแล้วอ้า ไม่ไม่ไม่ตามกูวะ ตามกูไม่ดีฮะลาก วายไม่ตามโอเคแมลงสาบแมลงสาบหิวให้ฉันหน่อยสิฉันเจ็บมากเลยน่ะ ได้เลยกี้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  ดูเหมือนว่านางพยาบาลหมออะไรก็ช่างนั่นจะโดนจับนะอ่ะ ฉันจะไปช่วยเธอแล้วกันวายอย่าอย่าวาย วิ่งวิ่งเร็วเรื่องควันมหาปลัย ไปเร็วเธอเป็นอิสระแล้วว้าย skill เยอะขึ้น ไม่นะมันจะล้มสองงี้ไม่ได้ มันมาไงเนี่ยงงมากเลย เฮ้ยมันตีซ้ำด้วยมันแค้น ตีเก้าอี้อย่างงี้ก็สวยสิไปเลยไปเลยทิ้งฉันว่าอ้าว อีหานั่นไม่บล็อกออกมาโดนตี กูโดนอีกแล้วอ่ะกูโดนจับแทนมันแล้ว ประตูผีออนไลน์ช่วยกูด้วยอ้าวอ้าวอีนี่ไม่เปิดเอ้า อะไรของมึง โอ้ยตายช่วยช่วยช่วยว้ายเร็ววาร์ปท่อแมงสาบไปเร็วว้าย ถ้าผ่านมันตามใครวะ ไม่ตามไม่ตามกูโอเคเข้าเรือก่อนเข้าเรือเข้าเรือเข้าเรือ นี่แมลงสาบเขาไม่หิวกันในเรือเร็วเร็วเข้า มาเร็วแมลงสาบมาเร็วไว้เสียงหัวใจเต้น เสียงหัวใจเต้น โอเคมาแมลงสาบเธอหิวให้ฉันนะแล้วฉันก็จะหิวให้เธอโอเคไหมอ่ะ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นว้ายไฟแดงๆไปก่อนแล้วแมงสาบกูหิวมึงไม่ได้แล้วว้าย มันมาแล้วโดนลงโดนลงหลุมอ้ายกูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อย่าล่ะ อย่านะ ว้ายมันตามกู อย่าตามกูเลย เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเพื่อนฉันมาแล้วว้ายว้ายว้ายอย่า นี่ปิดประตูว้าย ไม่นะ กูมาเล่นตาแรกกูจะบินเลยเหรอ พี่สงสารหนูหน่อยหนูเป็นตัวใหม่ที่แค่มาเล่นแบบโง่ๆอ่ะพี่ไปตามห้องมันนู่น เป็นแค่ตัวใหม่ที่มันเล่นแบบโง่ๆโอ้โหห้อง VIP ด้วยเร็วลิ้นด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 ิ้นพลุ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  โจกไม่ดีเลยเงอไม่มีใครมาช่วยกูแน่เลย ลางไม่ดีอีกแล้ว ตัวใหม่ขอแก้มือตอนนี้เราจะเจอกับผีอะไร ก่อนอื่นขอแตะเครื่องปั่นไฟก่อนนี้แน่ นายกรัฐมนตรีก็ทำไม่ได้โดยการพิมพ์ส่งสัญญาณให้นาตาชาโรมานอฟมาช่วย นาตาชาโรมานอฟมาช่วยกูหน่อยกูอยู่ที่ไหนอู้เกชาเกชาด้วยอู้ my gosh เจอเกชา ตอนนี้ตัวนักธนูก็ล้มไปแล้วดูเหมือนว่ากำลังจะถูกหิ้วไปวางที่เก้าอี้ด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปช่วยดีไหมหรือคนอื่นจะไปช่วยอุ้ยหลุดเพราะอะไรอ่ะ เอาเราก็ล้มอีกแล้ว ทำไมหลุดอ๋อโดนไฟฉายป่ะหรือว่าโดนพับไม้ไม่แน่ใจ อ่ะหิ้วขึ้นมาต่อแล้วก็วางที่เก้าอี้จ้า ปึ๊บ ดูสิใครจะไปช่วยอุ้ยมีเพื่อนมาช่วยแล้วไม่ต้องช่วยหรอกปั่นไฟดีกว่า ที่เดี๋ยว ขอไป ใช้นี่หน่อยใช้ควันหน่อย อยากใช้ควันงะ อยากใช้ควันโจร มา อ่ะเร็วๆหมอกควันพิศวงนี่ไปเร็วไปเร็วนักธนูไปเร็ว เร็ว ควันมหาปลายวิ่งผ่านไปแล้วว้ายเกชายาอ้าวทำไมกูบิงอ่ะว้ายยาอ้ายนี่เน่ว้าย ตีเพื่อนไม่โดนอ่ะกูปิดก่อนกูปิดประตูว้ายว้าย ว้ายว้ายกูทำไมได้กระโดดตีลังกาสามมิติบืนบืนบืนกูไปแล้วเฮ้ยจะเจอใครไหมเนี่ยใครก็ได้มาหิวกูหน่อยสิกูโดนไล่อยู่ใครโดนไล่วะกูหรือมันว้ากูนี่วะ คุณแม่ปล่อยผมไปเถอะผมอยากเที่ยวเล่นอ้อยเจ็บนะลิปสีดวงแตก ตอนนี้จะมีใครมาช่วยเราไหม ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยไหม ทาดานไม่มีเลยว่ากูจะบินอีกตามไม่ได้นะเพื่อนมาช่วยกูหน่อยกูอยากได้คลิปกูต้องชนะมั่งดี เฮ้ยมีคนมาช่วยว่ะใครอะนักกายกรรมเหรออีไม้มาช่วยว้าว ระวังนะไปเร็วจ้าไปก่อนนะคุณแม่อ้ายอ้ายลงไม้อ่ะปิดอ้ายปิดผิดด้านไง เอ้ยอะไรเนี่ยปิดผิดด้าน เพื่อนจ้ามาช่วยหน่อยสิ เอาฮิวกันอยู่ แล้วใครจะมาช่วยกูล่ะ นักธนูเหรอ อายมีใครมาช่วยกูไหมเนี่ยมีใครมาช่วยไหมเนี่ยอุ้ยมีคนมาช่วยว่ะ จะทันไหมจะขึ้นหัวแล้วนะ เธอ นักธนู เธอต้องช่วยเรานะ เธออ้าจะตายไอ้ทันไว้ว่าคุณแม่ผมไปก่อนนะครับวาย นี่ควันพิศวงมรณะ ไปเลยจ้าหมอกควันพิศวงอุ้ยหน้าต่าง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 โอ้ยคุณแม่ไม่เห็นแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อนเห็นปะวะ ว้ายมันเห็นมันเห็นว้ายกูไปดิรออะไรว้ายมันเห็นได้ไงเนี่ยได้ไงเนี่ยได้ไงไม่เห็นได้ไงวะอ๋ออ๋ออ๋อมัน <laughs> กูก็นึกว่ามันเห็นโถ่ว้ายแต่เมื่อกี้มันเห็นแน่ๆเลยแต่กูหนีทัน ชิบหายแล้วสิ่งไม่ดีตามกูมาแล้วไงล่ะวายคุณแม่เอ้ยเดี๋ยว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 นี่แน่ เว้ยงงงงงงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ดีกว่ามานี่มานี่มานี่กูรอกูรอสิกูรอ กูรอไปดินี่แน่ได้แหกโลกให้ฟองแม่เว้ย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 เดี๋ยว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 มานี่มานี่อุ้ยมันเห็นปะวะ ว้ายเอาไม่เอากูนึกว่ามันจะเอากูมันอุ้มเพื่อนโอเคเพราะฉะนั้นไว้ กูหนีตรงไหนได้บ้างเนี่ยว้ายตรงไหนก็โป๊ะหมดเลยเดี๋ยวแอบดีกว่าแอบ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  แอบแอบแอบเห็นปะว้ายมันปักลูกตาว้ายกระโดดข้ามหน้าต่างไปแล้วจ้านี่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 กระโดดนี่เตียงกาแบบโปรเจกต์อลิสบึนบึนบึนกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วตามกูมาปะวะอ๋อไม่ตาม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 โอ้ยอะไรเนี่ย ตาเนี้มันลุ้นลึกสุดๆเลย โอ้ยไม่มีใครมาฮิวกูเลยเหรออ่ะติ้มเครื่องต่อรหัสก่อนต่อแต่ต่อแต่วายเดี๋ยวอีกาขึ้นโอ้โห เจ็บกันหมดเลยสองคนแล้วจะช่วยกันยังไงเนี่ยอ้าวนั่นไงตายแล้วคนหนึ่งโอ้ยทำไงดีเนี่ย ชิบหายแล้วกูกะจะไม่ให้เพื่อนฮิวโดมันมาแล้วว้ายอย่านะอย่านะกูหนีก่อนแล้วเพื่อนมึงรับคอแทนว้ายมึงเอากูทำไมแล้วว้าย กูสาหนีไม่ตามมันเรามาเอากูทำไมกูเป็นแค่ตัวใหม่ที่อยากชนะบ้าง ตายแน่เลยกู เก้าอี้ไหนเนี่ยว้ายกูดิ้นทันไหมเนี่ยดิ้นดิ้นฉันดิ้นดักดิ้นในตำนานนะว้านั้นไงโธ่ ไม่รอด บินอีกแล้วเงอ ไม่ชนะบ้างเลย